ฮิมาวาริอายุ 20 ปี น้องสาวไปเที่ยวด้วยกันไหมจ๊ะ คนสวย
ไปไกลๆบาทาเลยไป
ไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะน้องสาว
เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยมาอีกแล้วเลยนี่
หาอ้วงให้นะน้องสาว ยังไงยังไง
โอ้
ช่วยหน่อยสิคะพี่ใกล้เป็นแฟนหนูเลยเร็วเข้าสิ
เอออะไรนะ ไปดีกว่า
เฮ้ยพี่จ๋า
มีอะไรล่ะฮิมาวาริ
กระจิตกระใจพี่จะมาช่วยน้องสาวเลยเหรอคะ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ฮิมาวาริ
น้องสาวสุดสวยคนนี้กำลังตกที่นั่งลำบากพี่จะไม่ช่วยเลยเหรอไงคะฮะ
ก็พี่ไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนี่ฮิมาวาริ
พี่นี่เป็นพี่ชายที่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยไปเลย
มาว่าพี่อย่างนี้ได้ยังไง
หนูโกรธแล้วนะเจอ
ฮะ
หลีกไป เออเออเจ็บจังเลยอ่ะโอ้ย โอ้ยไม่น่าเลย ทำไมวันนี้ต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
โอ้ยหนักจังเลยทำไมตัวเธอหนักอย่างนี้นี่ฮิมาวาริ
限界かも。頑張れ。
เอ๋นั่นมันชินจังนี่นะ เออ
เอ้ยเมื่อยจริงๆเลยได้นั่งก็ยังชั่วหน่อย
เออแบกมาเหนื่อยมากเลยเออนั่นมันน้ำชานี่ ของโปรดซะด้วย
อ่ะ
โอ้โหทำไมใจดีกับพี่จังเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้สิก็ให้แล้วกันนะดื่มไปเถอะ
อ้าชื่นใจจริงๆเลยอ่ะ
ลำบากพี่แล้วนะชินจัง
ฮิมาเออ พี่ขอโทษนะที่ตอนแรกพูดไม่ดีกับน้องน่ะ
เชื่อพี่ก็เพิ่งคิดได้เหรอคะเนี่ยฮะ
พี่ก็เป็นห่วงฮิมาวาริแหละนะแต่ว่าพี่ก็อยากให้ฮิมาวาริดูแลตัวเองได้น่ะยังไงเธอก็เป็นน้องสาวพี่แหละนะ
ยังไงซะหนูก็เป็นคนสวยยังไงก็ต้องมีผู้ชายคอยดูแลปกป้องละค่ะพี่ ชินสุเกะเลยจ้ะลูก อยู่กับฮิมาวาริหรือเปล่า
ครับแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
รีบพาน้องกลับบ้านนะจ๊ะลูก อยู่ข้างนอกไม่ดีเราเป็นผู้หญิงนะบอกฮิมาวาริด้วยเข้าใจไหม
ครับครับได้ครับแม่ครับโอเคครับครับแม่
ไม่เอานะหนูยังไม่อยากรีบกลับเลยค่ะ เอาล่ะรีบกลับบ้านกันนะจ๊ะลูก ดูแม่หนูยังไม่อยากกลับเลยค่ะขอหนูเที่ยวก่อนนะ
ขอพ่อคุยบ้างสิ
วางหูไปแล้วกับพ่อ
โอ้โถอดคุยเลย
เอาล่ะกลับบ้านกันเถอะค่ะพี่คิดถึงพ่อกับแม่แล้ว
ฮึบเอออืม
ไปข้างหน้าเลยเจ้าม้าน้อยของฉัน
ตัวหนักมากเลยหิมะกินให้มันน้อยๆหน่อยสิ
พี่อย่าบ่นมากเลยนะคะมีน้องสาวสุดสวยอยู่คนเดียวแค่นี้
สุดสวยอย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะไปเลย let's go
เอาละเพื่อนน้องสาวของเรา